ตรงนี้คือธาตุหลวงพลาซ่านะครับโอ้ปัจจุบันเขาปรับปรุงใหม่นะ ข้างบนเป็นร้านอาหารแล้วก็ ซูเปอร์มาร์เก็ตดีมาร์ทนะครับ ขนาดใหญ่ของกลุ่มทุนจีนนะครับ เดี๋ยวจะตรงไปโน่นแหละครับไปแถวบ้านโซกเลยไป เขตเศรษฐกิจพิเศษกรมรวมไซเศรษฐานะครับว่ามันเป็นอย่างไรผมก็ไม่เคยไปสักทีหนึ่งนะครับมี FC บอกให้ไปหน่อยพาไปหน่อยนะครับ ก็ ไปดูกันวันนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสภาพเป็นอย่างไรเริ่มต้นจากเป็นเขตป่าละเมาะทุ่งนาป่าละเมาะนะ ปัจจุบันเนี่ยโฉมหน้ามันเป็นอย่างไรนะครับ ไปติดตามกันเลยนะครับ สี่แยกธาตุหลวงนะครับมีปั๊มปตท.เมืองไซเศรษฐานี้เป็นเมืองที่มีปั๊มปตท.มากที่สุดละมั้งนะครับใน เขตชั้นในนะ ตรงนี้ปั๊มหนึ่งดงจองอีกปั๊มหนึ่งนาไซปั๊มหนึ่งนาไซก็ยังอยู่ ไซเศรษฐานะครับพลพะเนาอีก2นะครับเป็น5ถือว่าเยอะเลยนะครับเนี่ย รถราเยอะครับ 10 โมงแล้วก็ยังรถเยอะนะครับ ถนนมันแคบนะครับพอเขามีรถสักคันหนึ่งมาจอดแบบอย่างนี้ก็กินถนนเนี่ยก็ รถมันก็ติดนะครับ โอ้ตอนนี้ปัดเลย เมืองไซเศรษฐานี่มีอยู่สองฝั่งบึงธาตุหลวงนะครับ เป็นเมืองที่พัฒนาไวมากๆเลยนะครับ แต่ก่อนบริเวณนี้คือเขตนอกนะครับเป็นทุ่งนานะครับแต่ทุกวันนี้มันกลายสภาพเป็นเมืองหมดแล้วนะครับ ตรงไปนี่คือบ้านนาควายแต่ผมจะไปทางซัมเคเนี่ยนะครับซัมเคแล้วก็ โค้งซ้ายไปนะครับ ซัมเคแล้วก็บ้านโซกแล้วก็ตรงไปข้ามถนน 450 ปีก็จะกลายเป็นก็จะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษกรมรวมไซเศรษฐานะครับบริเวณนี้คือบ้านหัวขัวนะครับ หัวขัวโนนค้อคำสะอาดนั่นแหละครับไปทางโน้นนะครับนาควายเสียงดาว่ากันไป ไซเศรษฐานี่ประชากรประมาณ 140,000 นะครับ 140,000 คน แต่ว่านั่นคือสำรวจมา5 ปีที่แล้วผมว่า ตอนนี้น่าจะเกิน 150,000 160,000นะครับ เป็นเมืองที่ขยายตัวไวมากๆเลยนะครับถ้าใครมาเมื่อ4 ปีที่แล้วจะรู้ว่า ปัจจุบันมัน มีบ้านเรือนเกิดใหม่เยอะนะครับรถราเยอะ นะฮะ แล้วก็ประชากรส่วนใหญ่จะอยู่ในเขตเมืองนะครับ ตีเป็น 100% ไปเลยนะครับว่าอยู่ในเขตเมืองนะครับ เพราะว่าที่มันไม่อยู่ในเขตเมืองตอนนี้มันก็กำลังจะกลายเป็น เมืองเดียวกันหมดนะฮะ ขยายตัวไวมากนะครับ ไซเศรษฐานะครับไม่ใช่ ไซเศรษฐานะครับ เศรษฐาสิริฉายานะครับ แปลว่าดีงามนะครับไม่ใช่เชษฐาที่แปลว่าพี่ชายนะ แถวบ้านโนนสว่างนะครับ โนนสว่างวังซายนะครับ ประมาณ 10 นาฬิกานะครับ 10 โมงนิดๆนะครับสภาพการจราจรแบบนี้นะครับ สภาพบ้านเมืองก็เป็นแบบนี้นะครับ เจมาสำนักงานใหญ่นะครับ วังซาย แข่งกันมันแล้วครับกับโชคทวีนะ โชคทวีซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แข่งกันสนุกแล้วครับ เขตวังซายนี่ก็แบบคึกคักมากๆเลยนะ โอ้ นั่นหมดแล้วนะครับ <laughs> หนองเนียง ใครชอบกินงัวปิ่น ปิ้งเป็ดปิ้งแบ้ก็นี่นะครับ แถวหนองเนียงนี่แหละครับ อันนี้ก็โซกทวีครับ แต่โซกทวีวังซายนี้ไม่ใหญ่นะครับ เป็นขนาดเล็กๆอยู่นะครับแต่ว่า โซกทวีโนนค้อคำสวัสดนี้จัดเต็มเลยนะครับโอ้โหใหญ่ ข้างหน้าครับปตท.ดงจองนะครับ เดี๋ยวก็ใส่น้ำมันสักหน่อย ก็ ปั๊มน้ำมันที่ปั๊มปตท.ที่ เวียงจันทน์นี่ก็ประมาณ20กว่าปั๊มนะเท่าที่ผ่านสายตานะครับ ไม่แน่ใจว่ามีกี่ปั๊มที่ไม่ผ่านสายตาผมนะครับ จะสังเกตว่าปั๊มนี้จะมีพวกธนาคารมีร้านอาหารนะครับ แล้วก็ CP อาหารสดแล้วก็จิฟฟี่ของเขาเองนะครับ ข้างหน้านี่คือตลาดดงจองนะครับ พูดถึงปตท.นะ PTT นะครับ โอ้ผมว่า20กว่าปั๊มนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะผมว่ายังน่าจะขยายอีก เพราะว่ามันรถมันเยอะมากเลยนะครับที่เวียงจันทน์เนี่ยคนเพิ่มขึ้นนะประชากรเพิ่มขึ้นตลอดเวลานะครับ ถ้ารวมกับปั๊มอื่นๆก็เอา ว่ากันเป็นหลักร้อยแหละครับแต่ว่าจะกี่ร้อยอันนี้ไม่รู้นะครับ มี เนี่ยเชื้อไฟลาวมีพลัสแล้วก็มีปิโตเวียตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ปตท.นะครับมีอยู่ 4-5 เจ้านะครับหลักๆ บ้านอามอน วิ วกกลับไปดีไหมเนี่ย ยังกับตุ๊กตาเลยผู้สาว เดี๋ยวเขาจะแตกตื่นวิ่งหนีเลยครับลุง วกกลับมาทำไม <laughs> พูดขำๆนะครับ นี่นะฮะเขา ถมที่กว้างใหญ่เลยตรงนี้นะครับ โฮงเฮียนซ้างเผือก ไปจนถึงถนน 450 ปีนะครับมันกลายเป็นเมืองแล้วนะครับ จากเขตบ้านนอกบ้านนานะครับ สมัยก่อนทางฝั่งนี้ก็คือเขตทุ่งนาป่าละเมาะนะครับ เป็นเขตนอกนะครับ คำว่าสมัยก่อนเนี่ยตีไปไม่เกิน10 ปีนี่แหละครับ แต่ทุกวันนี้สภาพมันเป็นแบบนี้แล้วนะครับ โอ้โหทรีคอฟ มีถึงสาขานี้นะครับ นี่นะครับ อาคารร้านค้าเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ บ้านเรือนผู้คนนะครับ ผมอยากรู้ตัวเลขสัมมโนล่าสุดจังเลยนะครับว่าสัมมโนประชากรล่าสุดนี้จะเท่าไหร่นะครับ เขาทำ5 ปีครั้งนะฮะ แต่บรรยายก็ว่าอยู่ครับผิด ลืมนะครับ มันต้องเลี้ยวซ้ายไปทางโน้นนะครับ ถนน 450 ปีนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยก็ให้เห็นสภาพบ้านอามอนนะครับว่า โอ้บ้านนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับหนาแน่นแล้วนะ นี่นะครับไปถนน 450 ปีตรงไปก็คือวังซายนะครับ มันจะต้องโค้งตรงค่ายทหารนั่นแหละแต่ผมตรงมานะครับ นี่นะครับมันต้องโค้งขวาแต่ผมนั้นก็ขี่ตรงไปนะครับ ถือว่าเป็นเมืองที่เติบโตไวมากๆเลยนะครับไซเสถานครหลวงเวียงจันทน์นะครับ แปลงร่างจากทุ่งนาป่าละเมาะเป็นเมืองแล้วก็เมืองไม่ใช่เมืองเล็กๆเลยนะครับ เพียงแต่ว่าอย่างนี้เห็นนะครับสภาพถนนนะครับ ขี้ฝุ่นเยอะ เพราะว่าในห้องในซอยยังเป็นทางแดงอยู่นะครับดินแดงแล้วมีการก่อสร้างเยอะ ใช้คำว่าเยอะมากๆเลยนะครับ นครหลวงเวียงจันทน์เป็น เขตเมืองที่ขยายตัวไวมากๆนะครับอันนี้น่าจะโรงแรมแล้วนะ แต่ว่าเป็นการขยายตัวแบบไร้ระเบียบนะครับ ใช้คำว่าไร้ระเบียบก็คือสร้างใครสร้างมันสร้างนี่สร้างนั่น นะครับ เขาจะสร้างเฮือนใหม่บางทีไปซื้อที่ดินอยู่กลางทุ่งนานะครับ พอไปซื้อที่ดินกลางทุ่งนาก็จะต้องทำถนนเข้าไปก็ทำตัดถนนเข้าไป อีกคนหนึ่งไปซื้อที่ดินอยู่กลางป่า ก็ตัดถนนเข้าไปถนนเกิดใหม่เป็นพันเส้นนะครับ ถนนน้อยถนนยาวนะครับ ถามว่าถ้าเป็นคุณเป็นรัฐบาลนะครับเป็นผู้บริหารจะ มีใครจะไป <laughs> ทำถนนให้ใหม่ไว้อย่างนั้นนะครับงบประมาณมันไม่ได้มีพอนะครับ ซึ่งมันแตกต่างจากประเทศไทยคือประเทศไทยเขาจะเป็นแบบบ้านจัดสรรนะที่ลาวเขาจะซื้อที่ดินปลูกบ้านเองนะครับ แต่ที่ไทยนี่จะเป็นแบบ บ้านจัดสรรนะครับ ดังนั้นถ้าคุณไปซื้อบ้านจัดสรรเขาก็ทำให้หมดแล้วนะครับถนนหนทางนะ โอ้อันนี้อะไรเนี่ย โชว์รูมเลยยังใหญ่เลย ขายวัสดุก่อสร้างหรือเปล่านะฮะ มาคราวแล้วยังไม่มีเลยมาคราวนี้ขึ้นโครงหมดละ อันนี้ทุ่งนาครับ ยังมี นาอยู่นาพื้นสุดท้ายแล้วครับบริเวณนี้นะฮะ แถวล้อมรั้วหมดแล้วนะครับจะอยู่ได้อีกกี่ปีล่ะประเด็นน่ะ ทุ่งนาเนี้ยถึง5 ปีไหมมาดูกันแล้วกันนะครับ คือที่ดินมันเปลี่ยนมือตลอดเวลานะครับราคาที่ดินมันก็เลยแบบถีบตัวสูงขึ้นมากนะครับ เพราะว่ามีคนอพยพโยกย้ายเข้ามาเยอะนะครับเวียงจันทน์นะ ฮะดังนั้นเนี่ย ก็เกิดเศรษฐีใหม่เยอะครับ อย่างบางทีเห็นถ่ายบ้านหลังใหญ่ๆอย่างนี้นะครับจะบอกว่าเป็นบ้านของคนจีนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ บางทีอาจจะเสพข่าวมาเยอะนะ แต่ผมอธิบายให้ฟังนะครับว่าคนจีนจะมาสร้างบ้าน ที่ลาวนั้นสร้างได้นะครับ แต่คุณต้องผ่านนอมินีนะฮะใช้ชื่อคนลาวแล้วก็ คุณต้องไว้ใจกันจริงๆอ่ะ คำว่านอมินีที่ลาวนะ ต้องฮักแพงกันจริงๆนะครับ ดังนั้นนี่จึงน้อยมากๆเลยนะครับที่คนจีนเขาจะมา สร้างบ้านซื้อที่ดินสร้างบ้านที่ลาวนะครับ กฎหมายไม่เอื้อด้วยนะครับ ดังนั้นเห็นเฮือนหลังใหญ่ๆโตๆนี่ก็คือของคนจีน ของคนลาวเท่านั้นแหละครับ <laughs> แหมผมก็ พูดถึงคนจีนก็หลงไปเรื่อยนะครับ ดังนั้นสวรรค์ของต่างชาติที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ก็คือประเทศไทยนั่นแหละครับ ไม่ใช่ลาวนะฮะ ลาวก็ซื้ออยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ตอบโจทย์อย่างเห็นแบบบึงธาตุหลวงอย่างนี้นะครับขายก็ไม่ค่อยออกหรอกครับขายได้อยู่แต่มันไม่ได้เยอะนะครับ คอนโดยังเหลือบานเลย นะครับที่ดินว่างๆก็เหลือตั้งเยอะเลยนะครับที่จะสร้างบ้านอ่ะ นะฮะมัน การก่อสร้างมันเยอะขนาดไหนเห็นไหมฮะเนี่ยเขาไปขนดินไปถมนะครับแล้วมันก็เขาก็ทิ้งรอยไว้เงี้ย <laughs> แล้วก็ก้ำซ้ายก้ำขวาเนี่ยก็ขี้ฝุ่นนะครับบ่งบอกว่ามันมีการก่อสร้างเยอะนะครับ นะครับเฮือนหลังใหญ่โตๆเต็มเลยแหละครับ นั่นนะครับ ก็เฮือนของคนลาวนี่แหละครับ โอ้นี่เฮือนหลังนี้งามครับ ธงที่ประดับประดาคือธงพรรคนะครับธงพรรคนะครับ ดังนั้นก็ถ้าคุณ เป็นคนลาวเชื้อสายจีนนะครับได้สัญชาตินะครับก็สามารถที่จะซื้อบ้านอะไรได้นะครับ ซื้อที่ดินปลูกบ้านได้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้สัญชาติลาวนะครับคุณจะมาสร้างเนี่ยคุณก็ต้องผ่านนอมินีซึ่งก็มีความเสี่ยงนะครับ เคยเห็นลาวต้มจีนไหมครับ บาดเจ็บมาเยอะครับ เจ็บมาเยอะนะครับ งั้นผมก็ อธิบายให้ฟังนะครับ มันไม่ง่ายกฎหมายมันไม่เอื้อนะครับที่ลาวเนาะไม่เอื้อให้ต่างชาติในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับ ถ้าเป็นประเทศไทยละง่ายครับง่ายกว่าเยอะครับ ไหนๆก็มาทางนี้แล้วพาไปดูทุ่งนานิดหน่อยครับมันเป็นยังไงบ้าง ถ้าคำว่านอมินีก็ไม่ได้แตกต่างกันหรอกครับ ทั้งที่ไทยที่ลาวนะครับนอมินีก็คุณไปดูนะครับ พวกต่างชาติแบบ ใช้ชื่อแฟนคนไทยนะครับซื้อเนี่ยนะครับโอ้ เป็นเรื่องเป็นราว นะฮะไปดูที่ศาลพัทยาไปนั่งฟังดูก็ได้นะฮะฟ้องร้องกันนะฮะ โดนโกง <laughs> โดนสาวโกงนะครับ นี่โอ้ทุ่งนานะครับสภาพ แต่ว่าถนนเข้ามาก็ยังอันนี้อยู่นะครับ นี่ครับสภาพ ที่ดินจัดสรรนะครับซื้อที่ดินทั้งในแล้วก็ต้องทำถนนเข้ามานะครับเห็นไหมฮะ กำลังสร้างเฮือนใหม่ๆงามๆเต็มเลย นะ ดูหลังคาโน่นนะครับใหม่ๆทั้งนั้นเลยครับ โซกน้อยนะครับถอยกลับดีกว่า โน่นนะครับ เต็มทุ่งนาแล้วครับ เฮือนใหม่ๆนะครับ ก็เขาจะซื้อที่ดินปลูกบ้านนะครับ แต่หลังๆก็เริ่มมีแล้วครับเป็นโครงการบ้านจัดสรรเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ที่ดินจัดสรรนะครับ ถ้าเป็นบ้านจัดสรรเขาก็จะทำถนน เบตงอย่างดีเข้าไปในโครงการนะครับ นะเราจะเห็นเฮือนหลังบักเอฟเนี่ยเต็มเลยนะครับ ก็อธิบายให้เข้าใจนะครับ ไม่ใช่อะไร เห็นเฮือนหลังงามๆใหญ่ๆแล้วก็จะบอกว่าของคนจีนนะครับมันไม่ได้ง่ายนะครับ อันนี้บอกอ่ะคุณต้องซื้อผ่านนอมินีซึ่งมันก็บาดเจ็บกันเยอะแหละครับถ้าผ่านนอมินีนะครับ ก็เหมือนพวก ตะวันตกอ่ะ ใช้ชื่อแฟนแล้วก็ถูกโกงอะครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็ไปนั่งฟังเรื่องราวที่ศาลพัทยาดูได้นะครับเพื่อนผม เคยไปนั่งฟัง <laughs> ส่ายหัวดิกเลย มีแต่เรื่องเดียวเลยครับ หลักๆเลยนะครับ โอ้เริ่มสวยแล้วคฤหาสน์หลังนี้แหละครับ สร้างใหม่ตลอดเวลานะครับนี่กำลังสร้าง จากทุ่งนาก็ไม่เหลือแล้วครับ บ้านโซกนี่เป็นเขตหนึ่งที่ โอ้ขยายตัวไวมากๆแล้วโซกน้อยโซกใหญ่นะครับโอ้มีตลาดเลยนะ มาถึงตรงนี้กักเลยนะครับแต่ก่อนก็คือ เป็นป่านะครับบริเวณนี้นะ ไม่นานเลยนะครับ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับมันยังไม่ได้มีบ้านคนอยู่ เยอะอย่างนี้นะ แต่ตอนนี้ก็เนี่ยฮะมาถึงเนี่ยสี่แยกข้างหน้านี้กักเลยถนน450 ปีนะครับเขตเมือง แต่ว่าสภาพถนนก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับขี้ฝุ่น เยอะนะครับ